คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร โรงเรียนแพทย์ระดับโลก เพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพที่ดี ขับเคลื่อนองค์กรอย่างเข้มแข็งด้วยพันธกิจหลักคือ หนึ่ง การผลิตบัณฑิตแห่งอนาคตที่พร้อมต่อสังคมแห่งผู้ประกอบการ ด้วยการจัดการเรียนการสอนมาตรฐานระดับโลก สอง การสร้างผลงานวิจัยที่ได้รับการยอมรับระดับนานาชาติ สาม การบริการสุขภาพที่มีคุณภาพมาตรฐานสากล และการบริการวิชาการเพื่อส่งเสริมสังคมที่มีสุขภาวะดี สี่ การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม โดยส่งเสริมการนำภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ส่งเสริมสุขภาวะมาศึกษาต่อยอด ค่านิยมองค์กร MEDNU Proud Proud to be your pride P Professionalism มืออาชีพ R Remarkability ที่โดดเด่น O Opportunity เห็นโอกาสพัฒนา U Utilization ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า D Diversity เคารพในความหลากหลายของบุคลากรที่เราภูมิใจ ยินดีต้อนรับบุคลากรใหม่ทุกท่านสู่ครอบครัวคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะ เราคือโรงเรียนแพทย์ที่สร้างบัณฑิตแพทย์ออกสู่สังคม และร่วมพัฒนาวงการแพทย์ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และยังเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยของรัฐ ระดับตติยภูมิ ในเขตภาคเหนือตอนล่าง ที่ให้บริการรักษาผู้ป่วยด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย พร้อมด้วยทีมอาจารย์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญ และทีมสหสาขาวิชาชีพที่เข้มแข็งค่ะโดยในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สภามหาวิทยาลัยมีมติให้รวมโรงพยาบาลเป็นส่วนหนึ่งของคณะแพทยศาสตร์ จนเป็นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรในปัจจุบันนี้ล่ะค่ะ เราขอแนะนำคณะผู้บริหารคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรให้บุคลากรใหม่ทุกท่านได้ทราบดังต่อไปนี้นะคะ สำหรับการแบ่งโครงสร้างการทำงานแบ่งเป็นสามส่วนคือ หนึ่ง สำนักงานเลขานุการ สอง ภาควิชาต่างๆ และ สาม โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ ปัจจุบันผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพิริยานฤขัตพิชัย ดำรงตำแหน่งคณบดีคณะแพทยศาสตร์ พร้อมด้วยที่ปรึกษาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ได้แก่ และทีมรองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ดังนี้นะคะ ในส่วนคณะผู้บริหารที่เป็นแกนขับเคลื่อนองค์กรมีดังนี้นะคะ หัวหน้าสำนักงานเลขานุการคณะแพทยศาสตร์ หัวหน้าภาควิชาต่างๆของคณะแพทยศาสตร์จำนวน สิบห้า ภาควิชาดังนี้ค่ะ ผู้อำนวยการสถานรักษาแก้ไขภาวะปากแหว่งเพดานโหว่และความผิดปกติของศีรษะและใบหน้ามหาวิทยาลัยนเรศวร คณะผู้บริหารโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร และทีมผู้บริหารดังต่อไปนี้ค่ะ ผู้ช่วยคณบดีคณะแพทยศาสตร์ ดังนี้ค่ะ ทุกท่านคะ ทั้งหมดนี้ก็คือผู้บริหารของคณะแพทยศาสตร์และโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ พวกเราขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำงานกับบ้านหลังนี้ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยนเรศวร กับวิสัยทัศน์ โรงเรียนแพทย์ระดับโลก เพื่อสร้างสังคมที่มีสุขภาพที่ดีค่ะ